ครีเอเตอร์ชาวเกาหลีเจอเรื่องสุดตื่นเต้น เพราะตั้งใจไปเขาพระวิหาร เขาอยากรู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จริงๆ ถือว่าเป็นเรื่องระหว่างประเทศที่ต่างชาติให้ความสนใจมากในตอนนี้นะคะสำหรับไทยและกัมพูชา ล่าสุดมีครีเอเตอร์จากช่อง Cam Call Couple บันทึกประสบการณ์ในการที่เดินทางไปยังปราสาทพระวิหารค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าเป็นพื้นที่พิพาทชายแดนระหว่างกัมพูชาและไทย พวกเขาไปในฐานะผู้สื่อข่าวพิเศษ เพื่อถ่ายทำสารคดีและ vlog โดยเผชิญความท้าทายในการเดินทางที่ต้องต่อรองราคาและเปลี่ยนยานพาหนะหลายครั้ง ทั้งยังให้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพพื้นที่ ค่าเข้าชม และสถานการณ์ชายแดน วิดีโอนี้ถ่ายทอดการเดินทางขึ้นสู่ยอดปราสาท รวมถึงความประทับใจในสถาปัตยกรรมโบราณ และการพบปะผู้คนในท้องถิ่น ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลที่มีค่าเกี่ยวกับปราสาทพระวิหารและสภาพแวดล้อมโดยรอบ จากการเดินทางและบันทึกภาพในพื้นที่ชายแดนพระวิหาร Preah Vihear นั้น ผู้เดินทางได้เผชิญกับความท้าทายและความพยายามหลายประการ เขาได้เล่าให้ฟังค่ะว่า มีความท้าทายในการเดินทางอย่างมากถึงมากที่สุด เพราะว่าการคมนาคมที่จำกัดและค่าใช้จ่ายสูง ครีเอเตอร์บอกว่าไม่มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าในบริเวณใกล้เคียง และมักจะต้องใช้บริการแท็กซี่หรือรถตุกๆในการเดินทาง พวกเขาต้องต่อรองราคาสำหรับรถตุกๆจาก 40 ดอลลาร์สหรัฐเหลือ 37.5 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับการเดินทางไปกลับ นอกจากนี้จากบริเวณเชิงเขาขึ้นไปยังยอดวัด จะต้องต่อรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างแยกต่างหากอีกคนละ 5 ดอลลาร์สหรัฐต่อเที่ยว แล้วต้องไปเจอสภาพเส้นทางที่ยากลำบาก เส้นทางขึ้นเขาไปยังวัดนั้นลาดชันมากและขรุขระราวกับนั่งรถไฟเหาะทำให้การเดินทางด้วยรถตุกๆ ใช้เวลานานถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง แล้วทำให้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยมาก นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องฝุ่นละอองที่ทำให้แสบตามากค่ะ อีกอย่างที่ทำให้ตื่นเต้นมากคือข้อจำกัดด้านเวลาและที่พัก รถโดยสารเที่ยวสุดท้ายกลับมีเวลา 16 นาฬิกา หากพลาดผู้เดินทางอาจจะต้องค้างคืนที่นั่น ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการหลีกเลี่ยงค่ะ และที่ไม่ต้องบอกเลยคือความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง การเดินทางที่ยาวนานรวมถึงการนั่งรถตุกๆ ที่กระเด้งกระดอน และการเดินทางด้วยรถยนต์รวม 9 ชั่วโมงทำให้ผู้เดินทางรู้สึกเหนื่อยล้าทางกายอย่างมาก ส่วนสภาพอากาศก็ดันมีฝนตกในช่วงที่พวกเขาเดินทางกลับ และยังเจอกับปัญหาการเข้าชมและตั๋ว เขาบอกว่าผู้เดินทางต้องเสียค่าเข้าชมคนละ 10 ดอลลาร์สหรัฐ และพบว่าบัตรผ่านสำหรับการพำนักในกัมพูชาเกิน 2 ปี ไม่สามารถใช้ได้ที่นี่ แม้จะมีบัตรจากเสียมเรียบก็ตาม และยังไปเจอกับข้อจำกัดในพื้นที่ชายแดน เขาเล่าให้ฟังขอว่าจะมีทหารประจำการอยู่ แต่ก็เป็นไปได้ที่จะท่องเที่ยวในพื้นที่ที่เคยเป็นเขตพิพาท อย่างไรก็ตามผู้เดินทางไม่ได้รับอนุญาตให้ถ่ายภาพบริเวณจุดจำหน่ายตั๋วหรือด่านตรวจ ส่วนอีกเรื่องที่น่าสนใจมากคือเรื่องความพยายามและบันทึกภาพ เพราะเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าข้อจำกัดในการถ่ายทำผู้ขับรถตุกๆ ห้ามไม่ให้ถ่ายภาพบริเวณจุดจำหน่ายตั๋ว และเจ้าหน้าที่บางคนในพื้นที่ก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ แล้วยังมีการควบคุมอุปกรณ์ ผู้เดินทางต้องใช้ความพยายามในการถือกล้องให้นิ่ง เพื่อป้องกันภาพสั่น ถึงแม้ว่าการสร้างสรรค์เนื้อหา พวกเขาตั้งใจจะถ่ายภาพที่สวยงามของวัดและภูมิประเทศ และหลังจากเดินทางกลับมาถึงที่พักจะต้องส่งไฟล์วิดีโอและแปลบทสัมภาษณ์เพื่อส่งให้โปรดิวเซอร์ อีกอย่างที่แบบทำเอาหายใจรดต้นคอก็คือการจัดการเวลา ต้องเร่งถ่ายทำเพื่อลงมาจากวัดก่อนเวลาปิดทำการ 18 นาฬิกา เพื่อให้ทันรถกลับ เขาเล่าให้ฟังว่าเท่าที่สังเกตมาพบว่ามีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาเที่ยววัดในช่วงเช้า ซึ่งมีนักท่องเที่ยวประมาณ 400 คน ในขณะที่ช่วงบ่ายที่พวกเขาไปถึงคือประมาณ 14 นาฬิกา มีนักท่องเที่ยวไม่มากนัก ซึ่งพื้นที่พิพาทนี้ตั้งอยู่ใกล้กับจุดที่ชายแดนของกัมพูชา ไทยและลาวมาบรรจบกัน ซึ่งเคยเป็นสถานที่เกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งที่มีทหารกัมพูชาเสียชีวิต และวัดพระวิหารก็เป็นสถาปัตยกรรมโบราณที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยหลายชั้น เช่น โกปุระ 4 3 2 1 และตั้งอยู่บนยอดเขาสูงมาก จนบางครั้งอยู่สูงกว่าระดับเมฆ ใครจะไปเที่ยวต้องจัดการกับความหิวโหย และต้องซื้อขนมเพื่อเพิ่มพลังงานในระหว่างวัน สำหรับสิ่งที่พบมากกว่านั้นคือความซับซ้อนทางภูมิศาสตร์นะคะ พื้นที่บริเวณใกล้เคียงปราสาทเขาพระวิหารซึ่งเป็นจุดที่ผู้เดินทางไปเยี่ยมชม ตั้งอยู่บนภูเขา การเดินทางไปยังปราสาทจากตีนเขาจำเป็นต้องใช้มอเตอร์ไซค์แยกต่างหากเพื่อขึ้นสู่ยอดเขา การเดินทางขึ้นภูเขามีลักษณะที่ชันมากและถูกเปรียบเทียบกับการนั่งรถไฟตีลังกา คนขับมอเตอร์ไซค์ก็ขับได้ดีมากและไม่ลดความเร็วขณะขับขึ้นไป แนวชายแดนตั้งอยู่บนภูเขานามุไร ซึ่งถูกกล่าวว่าเป็นเทือกเขาที่ยาวมาก ครอบคลุมระยะทาง 1,000 กิโลเมตร หรือหลายร้อยกิโลเมตร ตัวปราสาทเองมีหลายชั้นหรือหลายซุ้มประตูที่นำไปสู่ยอดสูงสุด ซึ่งบ่งชี้ถึงโครงสร้างที่สูงและเป็นชั้นบนภูเขา ที่ยอดสูงสุดนั้น สถานที่สูงมากจนก้อนเมฆสามารถปรากฏเป็นทะเลหมอกได้ ความพยายามในการก่อสร้างปราสาทโดยการนำก้อนหินขึ้นมาจากด้านล่าง ยิ่งตอกย้ำถึงภูมิทัศน์ที่ท้าทาย ส่วนเรื่องความซับซ้อนทางประวัติศาสตร์นะคะ ความขัดแย้งเรื่องปราสาทพระวิหารอย่างรากลึกในประวัติศาสตร์และกฎหมายระหว่างประเทศ ตั้งแต่คำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในปีพ.ศ. 2505 หรือค.ศ. 1962 ไปจนถึงการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของกัมพูชา ในปีพ.ศ.
2551 หรือคศ 2008 เหตุการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ซับซ้อนและยังคงส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน และในปัจจุบันก็ยังมีความซับซ้อนทางประวัติศาสตร์ของชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะรอบปราสาทเขาพระวิหารมาจากข้อพิพาทที่ดำเนินอยู่และความขัดแย้งในอดีต เขายังได้พูดถึงเหตุการณ์ยิงปะทะระหว่างกัมพูชาและไทย ซึ่งมีทหารกัมพูชาเสียชีวิต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใกล้กับพื้นที่สามเหลี่ยม ชายแดนระหว่างกัมพูชาไทยและลาว ซึ่งถูกเรียกว่าอิราวตรยังกา พื้นที่ดังกล่าวถูกอธิบายว่าอยู่ภายใต้ข้อพิพาท ซึ่งบ่งชี้ถึงประเด็นทางอาณาเขตหรืออธิปไตยที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข แม้ว่าในขณะที่ถ่ายทำวิดีโอจะไม่มีการสู้รบที่รุนแรงก็ตาม การมีทหารประจำการที่ชายแดนตอกย้ำถึงเป็นพื้นที่ที่อ่อนไหวและเป็นที่พิพาท ข้อพิพาทอาจจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวด้วยนะคะ โดยมีการกล่าวถึงว่าเนื่องจากข้อพิพาทอาจจะมีบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้หรือเข้าถึงได้ เขาบอกว่ารู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ตึงเครียด บอกว่าที่เป็นแบบนั้นอาจจะเกิดจากหลายปัจจัย เช่น การวางกำลังทหารที่เห็นได้ชัด การจำกัดพื้นที่บางส่วน หรือแม้แต่สายตาของเจ้าหน้าที่ที่จับจ้องผู้มาเยี่ยมเยือน สิ่งเหล่านี้ล้วนสะท้อนถึงความละเอียดอ่อนของสถานการณ์ที่ยังไม่คลี่คลายลงอย่างสมบูรณ์ เขาได้เล่าประสบการณ์ในครั้งนี้นะคะ ว่าทำให้ได้ข้อมูลเชิงลึกและมุมมองที่แตกต่างจากการรับรู้ข่าวสารจากภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ชายแดนในพื้นที่นี้ อาจจะเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาและความสัมพันธ์ทางการทูต
คราวนี้มาดูกันค่ะเพื่อนๆ คือคลิปนี้เนี่ยเพิ่งละลงไปไม่ถึง 1 วันเลยนะคะ แต่ว่ามีคอมเมนต์เกาหลีเยอะมากค่ะ บางคนบอกว่าเราน่าเสียดาย ดูละต้องใช้ความพยายามหนักมากในการถ่ายทำ แต่ถ่ายทำได้เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ทำไมพวกเขาต้องทำแบบนั้น เหมือนพยายามปกปิดอะไรสักอย่าง บางคอมเมนต์บอกว่าสำหรับฉัน ประเทศกัมพูชา เมียนมา ลาว ดี ส่วนไทย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ จีน อินเดียไม่ดี คือเม้นต์นี้เหมือนเขมรมาคอมเมนต์เองเลยนะคะ บอกประเทศที่ไม่ดีมีแต่ประเทศที่เจริญกว่าทั้งนั้นเลยค่ะ บางคอมเมนต์บอก ฉันไม่กล้าไป เพราะว่าฉันไม่รู้ภาษาเขมร และก็ไม่รู้ด้วยว่าคนเขมรจะเข้าใจภาษาที่ฉันพูดหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เห็นครีเอเตอร์ไปสำรวจเขาพระวิหาร และมาแชร์ประสบการณ์ล่าสุด มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ